สวัสดีครับ คลิปนี้จัดไฮไลท์ย้อนหลังครับ PES 2019 เป็นแมตช์ไทยลีก2019 นัดที่ 10 ของฤดูกาลครับคู่ระหว่างชลบุรี เอฟซีครับเปิดบ้านพบกันมาเยือนของทีมตราด เอฟซี คู่นี้บุกไปบุกกลับกันมันมากครับก็ชมกันได้เลยครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแล้วครับแมตช์ที่ 10 ของฤดูกาลไทยลีก2019 ครับชลบุรีตราดทัชนนท์ครับ เจอ pressing รีบส่งตอนนี้มาที่โดบุย่าต่อซ้ายดูโรซิบี้ครับโอ้โห speed มาในเขตโทษแล้วครับเราจริงๆโอ้โห ติดเซฟกับโพลครับโอ้โหซ้ำไม่ทันครับดิยูบีลัมเข้า 5 นาทีโอ้โหแล้วลูกนี้เจลบไปทำฟาวครับ มารีบกะเอากะแย่งบอลไปเล่นต่อแต่ เป็นฟาวแทน ดูภาพช้าอีกทีครับแหมไปทำฟาวพักจอดบอลครับเจลบอลงกรได้ครับเอาได้จังหวะเปิดไปให้ลูเคียครับโอ้โห ไม่ถึงอีกแล้วโดนเตะออกมาแต่ยังบุกต่อเข้าชลบุรีพันครุสมาตรงกลางก็ชวลชิดกดโอ้ยเบาไปครับ เข้ามือทศพรสีเหลือง แล้วทางตาดเล่นเร็วเลยครับทศพรเคลี้ยงเร็วอ่ะแล้วมาโดนแย่งครับจากลูเคียครับเข้าบอลมาได้แล้วโอ้ย ชิปข้ามทศพรไปแล้วครับโอ้โหชลบุรีนำแล้ว จากลูกขยะของลูกเคียครับแม่แล้วมาเป็นประตูนี้ครับ 1-0 ของชลบุรี เอฟซีครับแม่ แล้วภาพกระจับที่กำพลครับแม่ดีใจกับกองเชียร์ทั้งสนามมาดูภาพช้าอีกครั้งครับจากการจะเล่นเร็วของทางตราดครับทศพรทุ่มเควียงบอลมาให้ดูบีลามและละมงคืนนุกูลกิจครับ ลูกนี้แตะบอลไปทลายก็โดน pressing ของทางชลบุรีครับเป็นทางลูเคียนครับเข้าเร็วครับแหมแย่งบอลมาได้แล้วก็ชิปข้ามทศพรสีเหลืองดื้อๆครับเข้าประตูลูเคียนอีกแล้วครับไม่ผ่านหลังเซนเตอร์ของทางตราดครับแล้วตอนนี้ตราดบุกทางซ้ายครับดูโรซิเม่ได้บอลเลี้ยงจี้เข้าในมาโดบูย่าบังคืนเจนลบชิปกลับให้ดูบูย่ายิงโอ้ย ติดเซฟกับบอลครับแหมมาเสาแรกพอดีครับ ทางตราดเกิดได้ลูกตีเสมอครับแหมมาดูภาพใช่ที่จากโดโรซิมี่ครับส่งให้ดูบูย่าส่งคืนเจลบแล้วมาที่โดบูย่าอีกทีครับจะยิงเข้าเสาแรกครับแต่ไม่ผ่าน super save ของทางกำพล สาพรเอ้าแล้วบอลแหม เหมือนจะส่งไม่รู้กันครับโดนเคียวมาจากแผงหลังชลบุรีแล้วมาไปอันกี้เอาจะไปต่อเอาโดนแย่ครับลูเคียนโอ้ยได้ speed ครับหลุดเดียวแล้วครับตอนนี้นุกุลกิจสับไม่ทันลูเคียนมาเจอ2-1-1โอ้ย ที่เอาอย่างน่าเสียดายครับ อุตส่าห์หลุดเดี่ยวมาแล้วครับแหมหลังของทางตราดพลาดครับดูมาชัยดีครับชลบุรีเกือบขึ้นนำ 2-0 ครับแต่มันกดไม่ลงครับมาได้หลุดเดี่ยวมาเจอตัวต่อตัวกับทศพรสีเหลืองแต่ยิงออกไปลูเคียนเก็บบอลได้เลยครับตอนนี้บอยเปลี่ยนมาขวาโอ้โหไม่ถึงพานุปปสาครับตอนนี้สวนแล้วครับโอ้โหตราด เอฟซีครับมาที่ยูบีลามครับเดี่ยวเดียวครับยิงลูกนี้โอ้ยติดเซฟเอาแม่ดู โรซิมี่จะซ้ำไม่ทันครับ ลูกออกหลังไปก่อน ดูเอาชายทีครับจากลูเคียนจะส่งบอลให้พันธุพลซาครับแต่โดนตัดบอลไปแล้วบอลจนมาถึงที่ ทิวปีเราครับหลุดมา1-1ครับแต่ยิงติดเซฟของก้าพลอีกแล้ว ทางชลบุรียังไม่ได้2ครับแต่ตราดก็ยังไม่ได้1เหมือนกันมาต่อครับเตะมุมดูโรซิเม่ เปิดมาเสาไกลครับโอ้โหโดนมงไม่ได้พายอนบอลมงสกัดมาแต่บอลจะเข้าทางตราดครับมาเจลบครับได้กดเอาพลิกหนีมาได้ยิงครับติดบล็อกเอาบอลมาทางซ้ายครับโอ้โหดูซิมี่สปีดไม่ได้อีกแล้ว ซ้ำรอบที่2ไม่ทันครับดูโรซิมี่มาดูอีกภาพชายดีครับ อันนี้จากเจลบครับ เลี้ยงบอลหนี ซอบินตุนครับแล้วยิงติดบล็อกครับของหลังของชลบุรีลูกออกหลัง จะให้ลูเคียนครับไม่ถึงโดนตัดไปมาต่อตอนนี้สวนโอ้โหสกอร์ส่งสวยครับแม่จะให้ดิยุบ แต่โดนตัดไปเหมือนกันครับบอลเข้าที่กำพลเปิดเกมมาแดนหน้า แต่ก็ไม่ถึงผู้เล่นชลบุรีและทางตราดได้บอลแต่จบเกมขึ้นแรกไปก่อนครับ ศึกไทยลีก2019แมตช์ที่10ของฤดูกาล ทางชลบุรี เอฟซียังนำทีมตราด FC อยู่ 1-0 ครับจากลูเคียนเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ เริ่มเกมครึ่งหลังทางตราดมีการเป็นตัวคนแรกครับถอดวงศกรชัยกุลเทวินพักครับและส่งสิทธิชัยมัสฟูงอลงมาชมเกมกันต่อตอนนี้ ครึ่งหลังชลบุรีนำตราดอยู่ 1-0 ครับตอนนี้ไปมาทางซ้ายครับสาพรต่อดูโรซิมี่คือสาพร ชิงกับดูโรซิมี่ครับแหมเข้าขาส่งต่อเจลบสาพรดีครับโอ้โหสปีดเข้าเขตโทษ โอ้ยแล้วบอลมันแรงไปครับ เข้ามือกำพลก่อนชลบุรีก็แย่งคืนได้แต่ตราดก็ได้เหมือนกันครับมาดิวตอนนี้อยู่ทางขวาครับ เลี้ยงมาตอกส้นสิทธิชัย เลี้ยงมาเอามีตัววิ่งหลอกมาต่อดูบูยาได้ยิงครับโอ้โหติดบล็อกซอบิตุนเอามาดูโรซิมี่โอ้โห จะเล่นต่อแต่ล้ำหน้าไปก่อนครับ ตัวชายทีครับโอ้โหล้ำหน้าทั้งตัว ลูกนี้ไม่ล้ำไม่ได้แล้วและทางข้างสนามก็มีการเปลี่ยนตัวครับทั้งสองทีมเลยเริ่มจากชลบุรีครับ ถอดวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพักครับและส่ง วัฒนศัพท์เจริญศรีลงมาส่วนทางตราถอดเจลบสัมพดีพักครับและส่งพิชิตใจบุญลงมาครับบอลอยู่ที่ใครก็ได้ช่วงแดนกลางแล้วมาโอ้โหโดบูย่าครับแต่บอลไล่หลุดครับได้ซัดครับโอ้โหจนเสาโอ้ยซ้ำไม่ทันครับโดนเตือนเคลียร์มาก่อนตั้งแต่เปลี่ยนตัวมาเกมเปลี่ยนครับทางตราดครับมาสิทธิชัยทุ่ม สาพรเล่นสั้นกับสิทธิชัยเปิดมาเป็นโดบูย่าโคกโอ้โหเข้าประตูเฉยแล้วครับ ทางตาเอาประตูเสมอจนได้ครับ1-1มาแล้วครับจากลอสนาโดบูย่าครับ เหินเวหาเดียวเดียวครับ ลูกนี้จอจอกับกำพลครับ กำพลปัดไม่โดน ดูประชัยทีครับจากการเปิดทางซ้ายครับของสิทธิชัยมัสบูงอครับ มาให้จุดนัดพบที่ลอสนาโดบูย่าครับขึ้นเดียวเดียว จอจอห้าหลาไม่เหลือครับดูอีกทีครับสิทธิชัยเปิดมาแล้วก็โดบูย่าโคครับโอ้โห กดลงพื้น ตุงตาข่ายไปเลยเดียสปีดหนีสถาพรไม่ฟาวครับโอ้โหโดนเสียบจากสถาพรแดงสี แล้วตาสวนกลับทันทีครับชัชดลมาพิชิตใจบุญแล้วมาต่อโดบูยากับสปีดโอ้โหแล้วมาชาร์จแหวกระบบมาชาร์จก่อนครับแปรไม่ทันได้จบมาต่อสารัตมาขวาครับนพนนท์มาพนุพลซาครับส่งเข้ากลางลูเคียนส่งเร็วครับพนุพลซาครับสปีดหนีสาพรแดงสีมาได้ครับโอ้โหโล่งๆเอ้าไม่ยิงก็ส่งมาต่อวราศัพท์โอ้โหยิงเข้าไปแล้วครับ แล้วชลบุรีก็ช่วงชิงจังหวะมาจนได้ครับโอ้โหลูกขึ้นนำครับ 2-1 ครับจาก ทาง super sub ครับวัฒนศัพท์เจริญศรีครับชลบุรี เอฟซี บุกกันไปบุกกันกลับครับทั้งสองทีมแต่ลูกนี้ ชลบุรีได้ครับดูว่าใช้ทีครับจากการสวนกับของทางชลบุรี เอฟซีครับ ลูกนี้เริ่มจากลูเคียนเลยครับส่งต่อพระพุทธพรรษาครับสปีดหนีสาพรแดงสีเลี้ยงแล้วเลี้ยงเข้าเขตโทษครับ มาเจอ 1-1 กับทศพรศรีเรือครับแต่ไม่ยิงครับเห็นเพื่อนดีกว่าส่งต่อให้เวอร์สับเจริญศรีครับได้ซัด ลูกนี้ตะข่ายรออยู่แล้วแล้วทางมานั่งสำรองก็มีการเคลื่อนไหวครับทั้งสองทีมเลยชลบุรี เอฟซีครับ ถอดพระลูกบนซาครับแล้วส่งธนเศรษฐ์สุจิตลงมา ส่วนตราด เอฟซีถอดดูโรซิมี่ครับและส่งณภัทรธำรงสุปกรณ์ลงมาแทนแล้วต่อดิวครับจะไปโอ้โหโดนแยกเอ้าลมไปยังไม่ฟาวครับมาบุกขวาต่อครับตัดพิชิตคือสุพจน์ มาพิชิตอีกทีต่อแล้วให้ ดิยูบแล้วตัดเข้ามาครับโอ้โหให้ณภัทร แต่ไม่ถึงครับเข้ามือกำพลลูเคียนครับแต่ไม่ถึงโดนมงสกัดไว้แล้วตาบุกต่อครับณภัทรโอ้โหได้สปีดครับความฟิตมาส่งต่อโดบูย่าโอ้โหโดนเสียบ เปิดเป็นซาบินตุนครับไปเสียบรอสนาโดบูย่าครับแหมแล้วก็โดนไดเล็กเหลืองเลยครับ ไม่ผู้พันทำเพครับทางผู้ตัดสิน มาดูภาพช้าอีกทีครับมาดูครับลูกนี้โดบูย่าได้บอลแล้วซอมินตุนก็เข้าครับโอ้โหเอ็นลอยไหวเน้นๆเลยเวลาบีบมาเลยครับเหลือ4 นาทีจะหมดเวลาครับสาพรเปิดมาครับเป็นโอ้โหชัยสุพจน์รวมหมดสเกลมาก่อนเข้าทางสิทธิชัยครับได้บอลเอาส่งต่อให้โดบูย่ากระโดดวอลเล่โอ้ย ข้ามขาครับแหมน่าเสียดายมากครับ ลูกนี้เกือบได้ตีเสมอของทางตราดครับมาดูภาพช้าอีกทีอันนี้เป็นสิทธิชัยครับส่งมาแล้วโดนขาผู้เล่นชลบุรีครับแหละแล้วมันก็เป็นดีเข้าทางโดบูใหญ่อีกทีก็โดนวันเล่แต่มันเสียที่ข้ามคานไปครับ ตอนนี้หมดเวลาครึ่งหลังแล้วครับทด1 นาทีบอลออกไปต่อไม่ได้ครับชลบุรีมาช่วยลุมสกรรมแล้วก็จบเกมครึ่งหลังครับ ศึกไทยลีก2019แมตช์วันเสาร์ที่11 พฤษภาคมนัด40 ไทยลีกชลบุรี เอฟซีครับเอาชนะทีมตราด เอฟซีไปได้ครับ2-1ทางตราดได้ประตูจากลอสซาโดบูย่าครับส่วนชลบุรี เอฟซีได้ประตูจากลูเคียอัลเมดาและวัฒนศัพท์เจริญศรีครับ